วันนี้เราจะมาเสริมแหนบให้กับรถนาวาร่าครับ ทรงเดิมเป็นแบบนี้ครับ รถลูกค้าต้องการบรรทุกประมาณ 4 ตันครับ เดี๋ยวเราจัดแหนบให้ใหม่นะครับ แหนบชุดนี้เขา ล้าลงมาเยอะพอสมควรนะฮะ เนื่องจากแหนบชุดบนใช้ 3 แผ่นเนี่ยจะล้าไวนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมแหนบ2งอเข้าไปข้างละ 1 แผ่นนะครับ เพื่อจะดันให้รถลอยแล้วก็ให้รถมีช่วงเด้งในขณะที่ขับรถเบานะครับ จะได้ไม่แข็งกระด้าง แล้วก็เดี๋ยวเราดูแหนบชุดล่างใหม่นะครับ ตัวไหนใช้ได้ก็ใช้ ตัวไหนใช้ไม่ได้ก็เอาออก แล้วก็จะเติมเป็นแหนบ 20 มิล เพื่อจะให้รับน้ำหนักได้ประมาณ 4 ตันครับ โอ้โห นาวาร่าครับ เป็นนาวาร่ารุ่นเก่านะครับ แหนบหน้าเขาจะยาว แหนบหลังจะสั้น นี่ฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรา ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะปรับแต่ง เดี๋ยวเราจะเปิดช่วงเด้งให้ประมาณ 1 นิ้วนะครับ เพื่อให้รถเขาเวลาขับเบาๆเนี่ยเขาจะได้ไม่แข็งกระด้าง ซึ่งถ้าแหนบล่างกับแหนบบนติดกันแบบนี้เลยเนี่ย รถเบาก็จะแข็งนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจัดให้ใหม่นะครับ ต้องมีช่วงเด้งประมาณสัก 1 นิ้ว เพื่อให้ขับรถเบานิ่ม แล้วก็ขับรถหนักก็จะรับไหวถึง 4 ตันนะฮะ เป็นเพลาลอยนะครับ คันนี้เป็นเพลาลอยล้อ 14 นาวาร่าครับ ซุ้ม standard ก็น่าจะอยู่ประมาณน่าจะ เกือบ 6 นิ้วนะฮะ ให้ดูนิดนึง 6 นิ้วนะครับ ก็เอาทรงนี้แหละครับ ทรงเดิมนะครับ ลูกค้าต้องการเอาไปบรรทุกประมาณสัก 4 ตัน แล้วก็เปิดช่วงเด้งให้หน่อย โจทย์ไม่ยากครับคันนี้ ปรับแต่งได้ไม่ยาก เป็นนาวาร่าครับนี่ฮะให้ดูอ่ะเดี๋ยวเราจัดให้ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการรื้อแหนบออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาสำรวจแหนบกันนิดนึงนะฮะ แหนบหูของเขาก็ยังพอใช้ได้นะครับ ถึงจะเป็นตามดนิดหน่อย แต่ก็ยังพอใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เราจะเพิ่มแหนบ2งอให้นะครับ เป็นชิ้นนี้แหนบ2งอของยี่ห้อสามมิตรนะครับ ตากระทิง ใส่แหนบ2งอเข้าไปเพื่อจะให้ดันชุดบนเนี่ยลอยขึ้นไปนิดนึงนะครับ เพื่อจะให้หนีห่างจากชุดล่าง แล้วก็จะมีแหนบขั้นกลางนะครับ จะมีแหนบกระดานขั้นกลางก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ของเขาเนี่ยตัวติดรถมาเราก็จะทำการขั้นกลางไปด้วยนะครับ ขั้นกลางเสร็จแล้ว แล้วก็ตัวนี้ขั้นกลางอีกเพื่อจะให้หัวและท้ายมีช่วงเด้งให้ได้นะครับ รถต้องมีช่วงเด้งลูกค้าต้องการช่วงเด้งในขณะที่ขับรถเบานะครับ อันนี้เราก็เตรียมประกอบแหนบแล้วครับ ส่วนแหนบของเก่านั้นเป็นแหนบ 12 มิล ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเป็นตามดเยอะนะครับ ใช้มานานแล้วก็เปลี่ยนดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ไปแล้วถ้าเกิดมันหักขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องมานั่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ดังนั้นก็ถ้าเป็นตามดเยอะๆอย่างนี้ก็ผมแนะนำว่าเปลี่ยนดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่หักนะฮะ ซึ่งแหนบหูก็ยังพอใช้ได้ ส่วนแหนบที่เราเอามาใช้สำหรับ นาวาร่านะครับเป็นรถรุ่นเก่า ก็คือเป็นนาวาร่าตัวแรกๆเนี่ยข้างหน้าเขาจะยาวข้างหลังจะสั้นซึ่งข้างหน้าจะยาวประมาณ29นิ้วนะครับข้างหลังน่าจะประมาณ26หรือเปล่าไม่แน่ใจ เราก็จะใช้แหนบของ All New เป็น All New 4 นะครับ แหนบชิ้นนี้จะเป็นของ All New 4 นะครับซึ่งเราจะมาเจาะรูใหม่ เจาะรูสะดือใหม่เพื่อให้เขาเข้ากับตัวของนาวาร่าตัวนี้นะครับ ก็ใส่ได้นะฮะ เจาะรูสะดือใหม่แล้ว1ชิ้นส่วนชิ้นที่2ที่เราจะเอามาลองเป็นตัวที่2คันนี้จะเสริมแหนบ20มิล4แผ่นนะครับ แหนบตัวที่2เป็นแหนบของ Vigo Revo ครับ <laughs> ก็แปลงอีกเหมือนกันก็คือต้องเจาะรูสะดือใหม่อีกเหมือนกันนะฮะแหนบชิ้นนี้ก็จะเป็นของ Toyota นะครับเราใช้แหนบของ Toyota เพราะว่าความยาวได้เป็นตัวที่2นะครับแต่เราก็ต้องเจาะรูใหม่เหมือนกันก็คือ เจาะรูสะดือใหม่นะครับมันเป็นแหนบดัดแปลงซึ่งนาวาร่าไม่มีแหนบ20มิลตรงรุ่นนะครับเราจะต้องใช้แหนบดัดแปลง ทำเอานะฮะ แหนบก็ต้องเจาะนะครับนี่ฮะจะต้องเป็นแบบนี้ก็คืออันนี้เราใช้แหนบของตัว All New นะฮะ All New 4 Win All New 4 Win แล้วก็เอามาดัดแปลงเจาะรู สะดือใหม่นะครับ นี่ครับแล้วก็ใช้ของ Toyota เอามาเจาะเหมือนกัน Toyota Vigo Revo นี่ฮะ เจาะแหนบกันฟันท่วมไปเลยครับ <laughs> ประมาณนี้มันต้องเจาะครับเราก็ อยู่ในสายดัดแปลงแหละครับนะฮะก็คือต้องดัดแปลง ไม่อย่างนั้นเขาไม่มีแหนบ20มิลตรงรุ่นนะครับเอาละเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้อะไรเกี่ยวกับเรื่องเพลาลอยก็ทักทายมาได้นะเราก็มีนะครับ มีน็อตซ้ายน็อตขวา ขันซ้ายขันขวาล้อซ้ายล้อขวานะครับ ซ้ายเข้า ขวาออก นี่ขวาออก เอา ขวาเข้า ซ้ายออกดู ซ้ายออก ขวาเข้าขวาเข้านะครับโอเคนะ เป็นหัวดุ้มเพลาลอยนะฮะก็พยายามหามาให้กับเพื่อนๆแหละไม่ว่าจะขาดแหนบอยากได้แหนบอะไรแหนบรถรุ่นอะไรก็บอกเราได้นะทักทายมาได้นะครับ สำหรับนิสสันนาวาร่ารุ่นนี้เขาไม่มีแหนบ20มิลตรงรุ่นเราก็ใช้แหนบแปลงเอาก็คือใช้แหนบของ All New แล้วก็แหนบของ Toyota แหนบ Toyota Vigo Revo นะครับ
ลูกแรงๆนะ
เราก็ทำการ
ใช้แรงมากเลยนะมันถึงจะเข้า
เจาะ
ใช้แรงมาก
ตอนนี้เราก็ได้ทรงแหนบแล้วนะครับ20 มิลข้างละ4แผ่นนะครับแล้วก็จะใช้แหนบ2งอข้างละ1แผ่น นะฮะทางนี้จะเป็นทางด้านหลังนะครับนี่ฮะทรงแหนบอยู่ทางด้านหลังก็จะประมาณนี้คันนี้เราก็ใช้แหนบตรงนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเปิดช่วงเด้งให้นะฮะคันนี้ก็คือ จะต้องมีช่วงเด้งในขณะที่ขับรถเบานะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวใส่แล้วครับ 4 ตันครับชุดนี้ 20 มิลข้างละ 4 แผ่นนะครับ เราใช้แหนบดัดแปลงนะครับนะฮะแหนบชิ้นแรกจะเป็นของ Isuzu All New เป็นรถ 4 Wheel นะครับใช้แหนบยาว นะครับแล้วก็เอามาเจาะรูสะดือใหม่นะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 จะใช้ของ Vigo นะครับซึ่งเอามาเจาะรูสะดือใหม่เช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ก็จะเป็นของ Vigo เหมือนกันนะครับ Vigo Revo นี่แหละเพราะว่า Vigo Revo เขารูสะดือใหญ่เนื่องด้วยนิสสันนาวาร่านะครับรูสะดือเขาใหญ่นะครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องใช้แหนบของ Vigo ครับหรือไม่ก็ Revo ครับเพราะรูสะดือเขาได้กันนะฮะประมาณนี้ เราก็พร้อมที่จะใส่แล้วครับคือคันนี้ที่เห็นเนี่ยนะฮะเราจะเปิดช่วงเด้งให้เยอะหน่อยนึงเพราะว่าลูกค้าต้องการให้รถเบานิ่มขับได้ตามปกตินะครับไม่อยากให้แข็งกระด้าง แล้วก็แหนบก็อยากจะให้รับน้ำหนักได้ที่4 ตันนะครับ ประมาณนี้ครับ เราก็พร้อมที่จะใส่แล้วนะฮะ เรียบร้อยครับนะฮะชุดแหนบ4 ตันนะครับสำหรับนาวาร่านะฮะทรงแหนบก็จะเป็นทรงนี้ครับ เพิ่มแหนบ20 มิลข้างละ4 แผ่นนะครับเพิ่มแหนบ2 งอข้างละ1 แผ่นนะครับด้านหน้าด้านหลังก็จะมีช่วงเด้งช่วงยืดหยุ่นให้นะครับ นี่ฮะขับรถเบาก็จะนิ่มกว่าเดิมแน่นอนนะครับซึ่งของเดิมของลูกค้ามาเนี่ยแหนบชิดกันเลยนะครับแหนบชุดบนจะล้าลงมานั่งกับแหนบกระดานชุดล่างเลยแล้วก็แหนบกระดานชุดล่างของเขาเนี่ยมีความล้าเยอะแล้วก็มีการใช้งานมาเยอะแล้วซึ่งแหนบจะขึ้นสนิมเยอะนะครับผมกลัวว่าใส่ไปแล้วจะหักนะครับก็แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับลูกค้าก็เปลี่ยนแหนบ20 มิลใส่เข้าไป นะฮะทรงรถจะสูงขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยแต่เดี๋ยวใช้ไปสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวพอแหนบชุดบนมันเริ่มจะล้าเริ่มจะทำงานเยอะก็เขาก็จะมีการอ่อนตัวลงมานะครับแหนบก็จะ รถก็จะไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ช่วงเด้งด้านหน้าก็เหลือ1 นิ้วเหมือนกันเห็นไหมครับขับรถเบายังไงก็นิ่มกว่าเดิมแน่นอนนะฮะเราจัดชุดแหนบให้ใหม่เป็นชุดแหนบทรงนี้ครับ แล้วก็สามารถที่จะแบกได้ครับ4 ตันโอเคขอบคุณมากๆครับ เรียบร้อยฮะคันนี้เป็นนาวาร่านะครับ ก็คือเป็นทรงเดิมๆทรง standard เลยนะครับท้ายก็จะสูงขึ้นนิดหน่อยเนื่องจากเราใส่แหนบ2 งอเข้าไปแต่ว่าเดี๋ยวการใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับรถเขาก็จะย่อลงมาเองโดยปริยายเนื่องด้วยแหนบนะครับเมื่อทำงานหนักๆเข้าเดี๋ยวก็จะ มีการยืดตัวอีกนิดหน่อยทรงรถก็จะต่ำลงมากว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับโอเคขอบคุณมากๆครับ